Suzuki FRONX ครับมาลองขับเป็นครั้งแรกเป็นยังไงพี่โคกถือว่าดีกว่าที่คิดนะ
เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนสวิฟต์ยกสูง แล้วก็การขับขี่ก็น่าจะไม่ต่างกันมากแต่เฮ้ย
ใช่หุย
การเก็บเสียงการควบคุมตัวรถ และเป็นช่วงล่างหลัง torsion beam ที่มันไม่ได้กระโตกกระตากอ่ะ
มันมีความนุ่มมีความเนียนเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลย
เออ
ADAS หลายคนอาจจะปรามาสเขาไว้ว่า ADAS ของ Suzuki FRONX คงไม่เท่าไหร่ใช้งานคงงูงูปลาปลาแต่กลายเป็นว่า
เออ
เฮ้ย มันทำงานได้ดีเว้ย ทั้งเรื่องของควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลน
อืม
ทั้งตัว Adaptive Cruise Control ชะลอรถตามคันหน้า
ใช้ได้เลยอ่ะ คือเราสามารถเปิดและให้ระบบมันทำงานโดยที่เราสามารถอาจจะแวบไปทำอย่างอื่น
ใช่ หยิบน้ำหยิบนมหยิบกินแล้วก็เนี่ยครับ
ในเสี้ยววิได้เลยอืม
มีน้องหนาวคาไซนั่งหลังมา
สวัสดีครับ
โอ้โหเนี่ยนั่งมา100 กว่าโลสบายเลย
สบายครับ
คือต้องบอกว่าผมเองก็ปรามาสไว้นะว่า Suzuki FRONX เนี่ย คงไม่ได้ต่างกับ XL หรือ Swift มากมายอะไรในเรื่องการขับขี่หรือว่า
อืม
ADS ก็คงไม่ได้ยอดเยี่ยม
อืม
รวมถึงนั่งหลังก็อาจจะไม่ได้สบายมาก นั่งหน้าก็คงพอใช้ได้
อืม
ที่ไหนได้พอได้เดินทางจริง ผิดคาดอยากให้ทุกคนไปลองกันครับ